เด้อ กับข้าวยามเช้าครับ ต้มไก่น้อย เบิดโตครับ ต้มเป็นโตครับ นี่ครับ เนื้ออ่อนๆ นะครับ นี่เบิดครับ ตับเครื่องใน จุแจ่วครับ แล้วก็ต้องมีแนวแก้คาวนะครับนี่ เหล้าขาวนี่ถืกที่สุด บรรยากาศเพิ่นเฮ็ดเองครับ พอสีกเบิ่ง สีกให้เบิ่งเนี่ย นี่ ได้แล้ว อ้าว จุแจ่ว
อ่อน
อ้าว โถ แซ่บยังไงเนาะ ให้เบิ่งครับ
จุเบิ่งนั่น
โอ้ มันเลยครับ